คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับ มาชมแนวทางนะครับหวยฮานอยวันนี้นะครับ คัดพิเศษ3คู่นะครับโค้งสุดท้ายนะครับ ในงวดวันที่22นะครับ พฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับฮานอยนะครับ3ตัวคัดพิเศษ3คู่นะครับ เลขที่ให้ไปนะครับมีเลข7เลข3แล้วก็เลข0นะครับ ก็เข้านะครับเข้าตัวเจาะนะครับ3 3 9นะครับ93นะครับเมื่อวานก็เข้าอยู่นะครับ แล้วก็23นะครับสำหรับตัวเจาะเมื่อวานนะครับ แล้วก็เด่น0นะครับก็มาเลขวิ่งนะครับ สำหรับ7นะครับก็มาเลขวิ่งนะครับแล้วก็มาเลขเฉพาะกิจนะครับ72นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยคัดพิเศษ3คู่นะครับโค้งสุดท้ายนะครับหลังเที่ยงนะครับตัวเลขหลังเที่ยงที่ผมได้มานะครับ3คู่นะครับ กับตัวรูดเด่น1ตัวนะครับก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับผมเลข3คู่ที่ได้มานะครับมีเลข9นะครับเลข8นะครับเลข0นะครับเลขในตารางนะครับ พลาดยากนะครับผม เน้นนะครับเน้นรูด9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็มาดูชุดเด่น8นะครับก็จะมี48นะครับ08นะครับ18นะครับ เด่น9นะครับก็จะมี49นะครับ39นะครับ89นะครับ เด่น4นะครับก็จะมี เด่น0นะครับขอโทษขออภัยนะครับ เด่น0นะครับก็จะมี04นะครับ54นะครับ34นะครับ54กับ34กันไว้นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับก็จะมี048นะครับ749นะครับ004นะครับสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะครับ สำหรับที่วงกลมไว้นะครับผมคือเลขเด่นนะครับ48นะครับ 49 54นะครับแล้วก็34นะครับแล้วก็89นะครับแล้วก็80นะครับ นี่ครับ6คู่นะครับคือตัวเด่นนะครับสามารถนะครับ ไปยกได้เลยนะครับผมพี่น้องยกทั้งรอบ เฉพาะกิจนะครับส่วนมากนะครับแนวทางนี้จะมาเฉพาะกิจ เป็นการเลี่ยงด่วนเลยนะครับส่วนมากนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็มานำเสนอนะครับเป็นแนวทางเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับแนวทางนะครับหวยฮานอยคัดพิเศษ3คู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับจากทางแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ